อ่าทุกคนตอนนี้อยู่ที่หน้าอบต.ไผ่นะวันนี้พามาอัปเดตโครงการเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวง สองศูนย์เจ็ดหก จุดเริ่มต้นโครงการก็จะอยู่ตรงต้นยางใหญ่ตรงนี้ทุกคนอ่าไปจนถึง บ้านช่องบ้านช่องยางชุม ระยะทางรวมสองกิโลเมตรกับอีกสองร้อยเมตรทุกคนอ่าเดี๋ยวไปอัปเดตกัน อ่ะวันนี้พามาอัปเดต ข้างหน้านี้ก็จะเป็นรถตักนะ รถตักทำการหรือแผ่นปูนออก เพื่อจะทำการบดอัดชั้นทางใหม่ขยายไหลทางทุกคนอ่ะ ตรงหน้าสยามเทคนะ โกเบลโก้ เอส เค สองร้อย สีเขียวขนใส่ รถหกล้อทุกคน อ่ะขนเศษปูน ที่ทำการรื้อออกเพื่อขยาย เอ่อไหลทางทุกคน อ่าพามาอัปเดตก็ขยายไหลทางออกจากเส้นสีขาวนี่เอ่อ สองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกจุดต่อไป ตรงนี้อยู่ตรงช่วงเอ่อบ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะทุกคนทรสองศูนย์เจ็ดหก รัตนบุรีศรีสะเกษช่วงกมยี่สิบเอ็ดถึงกมยี่สิบสามงบประมาณนี้อยู่ตั้งสิ้นเอ่อ ยี่สิบเก้าล้านแปดแสนบาทนะ ก็ เป็นโครงการ ขยายลายทาง จะมีช่วง สี่เลนสั้นๆ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูช่วงสี่เลนสั้นๆมันจะเริ่มกันตรงไหน คือจากการสอบถามเอ่อ พวกพี่ๆทางหลวงแล้วก็บอกว่าทำไปก่อนอ่างบไม่พอก็ทำไปก่อนอนาคตก็ จะขยายสี่เลนในเขตชุมชนนี่แหละ แต่ทำไปก่อน อ่า ตอนนี้อยู่ที่กัน หน้าทรงพลวัสดุทุกคนอ่า ข้างหน้านี้ ตรงนี้แหละจะเป็นจุดเริ่มต้นสี่เลนสี่เลนสั้นๆเท่านั้นอ่า จากร้านกุ้งสดหน้า เอ่อแถวทรงพลวัสดุอ่ากำลังขุดกันเลยตรงนี้จะเป็นโอ้ ก็เป็น ช่วงทำสี่เลนสั้นๆนะ ทางเข้าบ้านนาวองตรงนี้ ทางเข้าบ้านนาวองมีจุดยูเทิร์น จะเป็นสี่เลนสั้นๆถึงหน้าพัฒ พัฒนาวัสดุทุกคนอ่ามีสี่เลนสั้นๆแค่ช่วงนี้ นอกนั้นจะเป็นขยายไหลทางหมดจะเป็นขยายไหลทางหมด ขยายออกจากเส้นขาวมาสองเมตรห้าสิบจากที่พูดไปนั่นแหละสองเมตรห้าสิบนะ ช่องจราจร ก็จะเป็นสามเมตรห้าสิบช่องละสามเมตรห้าสิบทุกคน อ่า ก็จะได้ขับขี่ได้สะดวกขึ้นเพราะว่าคนใช้รถใช้เส้นทางนี้กันเยอะนะปริมาณจราจร ในการสัญจรเส้นนี้เนี่ยผ่านเกณฑ์ของกรมทางหลวงที่จะทำสี่เลนได้แต่งบประมาณไม่เพียงพอพี่น้อง นะ สอบถามสอบถามข้อมูลมา สอบถามข้อมูลมาว่า เส้นสองศูนย์เจ็ดหกรัตนบุรีท่าตูมเนี่ยเขาจะทำสี่เลนให้หมด แต่มันยังไม่มีงบในส่วนจากรัตนบุรีออกมา หาสี่แยกม่วงมาก บ้านธาตุเนี่ยก็จะขยายไหลทางไปก่อนทุกคนอ่ะก็ได้ข้อมูลมาประมาณนี้แหละ พามาอัปเดตพามาอัปเดต วันนี้ก็คือวันที่ สิบห้าธันวาคมสองห้าหกแปดนะมองไปข้างหน้าพี่น้องมองไปข้างหน้าทุกคน อ่ะเหมือนภูเขาเลย เด็กๆนี่นึกว่าภูเขานะแต่ข้างหน้าก็คือบ้านช่อง จะเป็นต้นยางสูงใหญ่ทุกคนอ่าเข้าสู่เขตบ้านช่องตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ อ่า มาถึงจุดตรงนี้ก็คือจุด สิ้นสุดงาน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงหรืองานขยายรายทางนั่นเองทุกคนอ่ะ จะสิ้นสุดตรงหน้าโรงเรียนบ้านช่องหน้าร้านหมูสดตรงนี้แหละ อ่ะ โอเค โอ้ ทางมันแคบเหลือเกินพี่น้องทางมันแคบเหลือเกิน นี่แหละ จะได้ขับขี่กันได้สะดวกปลอดภัยขึ้นโอเค รัตนบุรีบ้านเราสวัสดีครับ